สบายดีคลิปนี้จะมาแนะนำสองทางในการแก้ไขปัญหาต่างๆเกี่ยวกับบัตเอเทีมและบีเอลวันด้วยตัวเองผ่านปุ่มบันแค่ในแอปบีเอลวันขั้นตอนทำอิดหลังจากเข้าแอปบีเอลวันให้กดไปที่ปุ่มบันแค่หรือปุ่มติดต่อพนักง,งานกดเลือกปัญหาที่ท่านต้องการแก้ไขคือแก้ไขปัญหาบีเอลวันหรือต้องการแก้ไขปัญหาบัตเอ t ทีมตัวอย่างแก้ไขปัญหาบีเอลวัน เมื่อกดเข้าไปจะเห็นเมนูในการแก้ไขปัญหาเซ็นปดล็อก BCL1 ตั้งรหัส BCL1 ใหม่ตั้งคำถามหลับหรือว่าคำถามกดเงิน BCL1 ใหม่เพิ่มบัตรเข้าใน BCL1 หรือปัดออกจาก BCL1 เปลี่ยนแปลขงข้อมูลใน BCL1 ตัวอย่างเปิดเบอร์โทรหรือถ้าต้องการแก้ไขปัญหาอื่นให้กดไปที่ปุ่มปัญหาอื่นๆกรน,นี้ต้องการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับบัตรอิเทียมแมนให้กดไปที่ปุ่มแก้ไขปัญหาบัตร จะเห็นเมนูต่างๆเซ็นปลดล็อกบัตร